ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ครั้งที่ สี่ นายวิญญู คณาเสน ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมแมด ประธานกรรมการ นายสมาน วงษ์แก่น ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการ นางสาวศรัญญา ปาวรี ครูชำนาญการพิเศษ กรรมการ ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสาว Nutthidaporn Saisood เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบัน อายุ ยี่สิบหก ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เกียรตินิยมอันดับสอง ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน บรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนมัธยมแมด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ในวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันอายุราชการ สอง ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ด้านงานสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก และปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก ด้านงานประจำ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูที่ปรึกษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ หนึ่ง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอง เจ้าหน้าที่วัดและประเมินผลการศึกษา สาม เป็นผู้รับผิดชอบโครงการจำนวน สี่ โครงการ ดังนี้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต โครงการขับเคลื่อนการคิดสู่ห้องเรียนคุณภาพ ปิซ่า โครงการพัฒนาศักยภาพครูสู่ครูมืออาชีพแบบ พี แอล ซี Professional Learning Community โครงการส่งเสริมการสร้างสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา เป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมอาเซียน และกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษและวันสำคัญทางภาษาอังกฤษ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสม กับกาลเทศะต่อทุกคน มีความเสียสละ มีน้ำใจ มีความยุติธรรม มีความรักและความเมตตาต่อศิษย์ ปฏิบัติตนตามกฎ ระเบียบของข้าราชการครู และกฎหมายอย่างเคร่งครัด ด้านที่สอง ด้านคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด และยึดหลักพรหมวิหารสี่ในการดูแลนักเรียน ซึ่งได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ส่งเสริมให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญ และเข้าใจถึงหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ด้านที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือศิษย์ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาสอดแทรกในภาระงานของนักเรียน ด้านที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลาอย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผนการสอนล่วงหน้า มีการปรับปรุงพัฒนางานสอนอยู่เสมอ เป็นที่พึ่งให้กับนักเรียนได้ตลอดเวลา พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป และประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ นำสู่การออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีจุดเน้นให้ผู้เรียนมีความสุขและสนุกในการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ส่งเสริมให้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี และทักษะชีวิต และนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนสามารถทำได้และใช้เป็น มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ สร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการเรียน และมีจิตสาธารณะ ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้มีความน่าอยู่ในทุกด้าน ทั้งในด้านกายภาพและอากาศที่ถ่ายเท มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการอบรม บ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม และมีจิตสาธารณะ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้มีการศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนส่งผลให้ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรม การฝึกอบรม สัมมนา อย่างต่อเนื่อง จำนวน ยี่สิบสอง หลักสูตร จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คุรุสภา สำนักงานบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยบูรพา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ และจากหน่วยงานอื่นๆ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ ด้านที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานเป็นทีมด้วยความร่วมมือ รวมใจของบุคลากรทุกคน เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน มีการพัฒนาทีมงาน ด้วยกระบวนการประชุม และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ด้านที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย และสามารถทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่งผลให้ได้รับรางวัลจำนวน สิบห้า รางวัล ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมัธยมแมด ได้รับรางวัลระดับดีเด่น การนำผลการประเมินโอเน็ตไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ สอง เป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการปิซ่า ที่ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนประสบความสำเร็จ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ สาม ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ สี่ มีผลงานวิจัยในชั้นเรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ ห้า ครูผู้สอนภาษาต่างประเทศดีเด่น จากสมาคมครูลืออำนาจ สมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอลืออำนาจ หก ครูผู้สอนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดขับขานประสานเสียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดขับขานประสานเสียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก สิบห้า เก้า ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดขับขานประสานเสียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ สิบ เป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการพิซซ่า ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถนำนักเรียนเข้าสู่ระบบ PISA Style Online Testing และทำแบบทดสอบจนประสบผลสำเร็จ เป็นอันดับที่สอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ สิบเอ็ด โรงเรียนมัธยมแมด ขับเคลื่อนโครงการพิซซ่า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถนำนักเรียนเข้าสู่ระบบ PISA Style Online Testing และทำแบบทดสอบจนประสบผลสำเร็จ เป็นอันดับที่สอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ สิบสอง ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดขับขานประสานเสียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสาม ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสี่ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบห้า ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่น ประเภทครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในงานวันครู จังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรประจำโรงเรียนมัธยมแมด ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ด้านที่ หก สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาในการสื่อสารทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี และสามารถนำเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าดำเนินงานด้วยความทุ่มเท ทั้งแรงกาย แรงใจ และกำลังทรัพย์ ในการพัฒนาการศึกษาไทย ภายใต้ความเชื่อที่ว่า การศึกษาคือรากฐานของสังคม